งาม
อ่าโถ
โอ้
มีแต่หัวเนี่ย
โอ้
กับเนี่ยผมนี่ดำปึ๊ด
โอ
ยาว
้ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทาง ของ ปู่ห้วยจางครับ FC ครับผม FC ก็ให้ใช้ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของ ปู่เพิ่นนะครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกระจัดขัดกระพานนะครับเนาะคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาครับผม แนวทางของปู่วันนี้จะได้ตัวไหนครับปีใหม่แล้วครับ เป็นปีแล้วค่อยได้เข้ามานะครับเนาะตั้งแต่ปีกายนี่ครับมาหาเพิ่นกำลังจะหันมากับบริมาอีกจนมื้อนี้นะครับเนาะ เกือบสิฮอดวันที่17แล้วค่อยได้มาหาปู่เพิ่น FC นะครับเนาะก็ ให้ แนวทางของเพิ่นที่เป็นตัวใด FC ก็ไปฟังเพิ่นที่ว่าสู่ฟังนะครับเด้อ FC ครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับขอย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม
ภิกษุสงฆ์
ครับผมอันนี้
หลายก็สิได้เข้ามา
ปู่เพิ่นกำลังสิ อันนี้เป็น ห้อง เอียงกับปู่
สถานที่เก็บของ
สถานที่เก็บ
ให้คนเก็บของ
ทำเอาไว้เป็นที่เก็บของ
แล้วก็
ครับผม
พระภิกษุอยู่ได้
โอ้ให้เพิ่นเป็น
แบ่งห้องไว้
ก็ที่ว่าเป็นศาลาก็ว่าได้เนาะปู่เนาะ ศาลาน้อย
บ่ว่าศาลาดอก
ที่พัก ขั้นศาลาผัดน้อยเพิ่นว่าติ
น้อยมันเป็นแฉลงมันติดต่อไปพุ่นอยู่พุ่นน่ะ
ครับผม โอ้ครับเพชร
นะจังว่างวดนี้ขอให้ได้ต่อในท่านดอก
โอ้งวดนี้บ่ปู่ เอางวดนี้ขอให้ต่อเด้อปู่ว่าครับ FC ครับผม เอาแตกวันนี้อีก3ตัวเลยเนาะ
นี่ขอให้ได้ต่อห้อง
ปีใหม่พอดีเนาะปู่ ครับผม ครับผมการนมัสการปู่
สาธุ
ครับผม
เจริญพร ทั้งสอง
ครับ โอ้ปีหนึ่งแล้วเนาะปู่เนาะ ผ่านไป1 ปีจะมันไว้ ตั้งแต่ปีกายนี่
ปีไก่นี่เที่ยวมาอยู่เนาะ
ปีกายมาอยู่ปีนี้เพิ่งได้มาครั้งแรกปู่
โอ้ยจะออกพรรษาบ่ฝันจักเที่ยเนาะ
โอ้ครับผม
อันในพรรษาฝัน ดีฝันเด่นอยู่บ่เข้า
<laughs>
<laughs> ยอมรับเลย
ครับผม
เข้าอยู่เนาะ
มันเข้ามันบ่มันเข้าแล้วเอาบ่ถึก
ครับผมครับ
แม่นบ่ล่ะ
แต่ว่าต่อเนื่องเนาะ
แม่นครับ
แม่นบ่ตัวเนื่องเป็นปัญหานำ
เป็นปริศนาพร้อม
แล้วงวดบางหันบัดแม่นแท้เด้ล่ะ
โอ
ง้วดบางหันไป เข้าปริวาสเนาะ
ครับ
โอ้ยไปนอนอยู่ป่าปริวาส
ครับผม
ก่อน ก่อนที่ออกปริวาสเลยฝันนะ
อืม
ฝันเขาเขียนให้เลยแหละใส่กระดาษ
โอ้ครับผม
อ่า
สมุด
อืม
อ่า
ใส่สมุดเลยเขียนให้105
โอ
ครับผม
เขียน้ให้นะ
อืม
3 ตัวให้ 105บัตร
ครับ
โอ้
ให้2 ตัวบัตรให้55
โอ้
อ้าวมันมี5 3 ตัวคนนี้เนี่ยสนุก
ร่วมกันอยู่หันเต
เออ
รวมเมื่อ
ครับผม
เขียนบนโอ้เขียนว่าถึงทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่า
โอ
ครับผม้
อืม
โอ้ยมันบ่ถือแล้วเลขเนี่ยสัน
อืม
ได้ฝัน
อืม
ว่าผู้หญิงมาหมาก
โอ
ครับผม
ผู้ห้ญิงน่ะมาหมากปูเนี่ย
ครับ
อ่า
ปูก็เป็นพระอยู่ในฝันน่ะ
อืม เออ
อ่า
ห่มผ้าเหลืองเพราะว่าในป่าปริวาสก็ฝันอยู่มองตั้งเต็นท์นอนน่ะ
อ่
ครับ
มอง
า
อ๋อ
ตั้งเต็นท์นอนน่ะฝัน
ครับผม
ครับ
ว่า
อืม
ดึกๆผู้หญิงลงมาหมาก
อืม
อืม
โอ้ยมาหมากจังไดเป็นพระอยู่
โอ
ครับผม
้
ผู้หญิงครับบ่มีโตเลยมีแต่หัว
โอ้ผีเหรอน่ะ
มีแต่หัว
ผีล่ะ
โอ
เพราะว่าป่านั้นเป็นป่าที่มี
้
อ่า
เพิ่นฝังผีนำเนี่ย
อื
ครับผม
ม
มันเป็นวัดครับ
ภาษาวะเถอะ
เป็นป่าซ่าบ่บุแต่ว่า
อืม
คนตายแล้วผู้เพิ่นบ่เผาความเพิ่นเฮ็ดเบ้าเฮ็ดหยังนะ
โอ
โอ้้อืม
เฮ็ดเบ้าเฮ็ดหยังใส่ไว้แล้ว
อ่า
ครับ
ถึงเวลาเพิ่นยังก็ไปเอาขึ้นมาเผา
โอ
อ่าฝัง้ดิบฝังดิบ
ฟังดี
เออเออตายโหง
<laughs> อ่า
ตายโหงพอดีบ่ฟัง
มันนี้เป็นผู้หญิงเด้
อ่า
ครับอืม
โอ้มีแต่หัวติปู
งาม
ปาดโถ
โอ้
มีแต่หัวเนี่ย
โอ้
กับเนี่ยผมนี่ดำปึ๊ด
โอ
ยาว
โอ้
เออ้
คันสิว่าย่านกับบ่ย่านในฝันว่า
เออ
อืม
คือบ่มีโตซั่น
โอ
โอ้้
รถโดแก้มมาให้ปูหอมเสยอยู่
โอ
เออ้
มันล่องใจเจ้าละปู
โอ้
มักปูเพิ่นว่ามักพระ
อ่าอ่าอ่า
โอ
เพิ่นว่าอ้าว้
อ่า
อยู่วัดสิมามักพระบ่ซั่น
เออ
เป็นพระมักไว้ดอก แม่นมักก็แต่งงานกันบ่ได้บ่มีเงินไปแต่งดอกแต่ซื้อเลขบ่ถูกอยู่ว่าน่ะ
เออ
โอ
เออ
้
บอกซั่นเด้
ครับ
อ่า
ซื้อเลขก็บ่ถูกอยู่สิเอาเงินใส่ไปแต่งซั่น
อืม เออ
อ่า
พอดีเว้าคำว่าซื้อเลขบ่ถูกเจ้ามือเลย เจ้ามือน่ะย่างมาเลยถือสมุดมาเลยแพร่ให้เบิ่งเลย
โอ้ เออ
อ่า
เปิดให้เบิ่งนี่เด้ถูกอยู่ว่าซั่นเด้
เออ เออ
ถูกทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่า
ครับอืม
อ่า
เอาตัวใดซั่น เพิ่นเปิดล่าง มันเลขมันออก55ตัวล่างซั่นเอา
เออ
อ่า
บัดนี้ตัว105นี่เขียนใส่สมุดให้เบิ่งบ่บอก
โอ้
บ่เว้าแต่ว่าอยู่นำกัน
อ่า
โอ้ครับ
ก็เลยเป็นได้105
อืม
ครับผม
กับ55
โอ
โอ้
้
ได้นะ
เออว่าเขาสองตัว
อ่า
เข้าสองโตมันบ่แม่นเข้าตัวเขาบอก
เออ
อ่า
มันไปอยู่ล่างบัดนี้551 หั่น
โอ้ครับผมอืมอืม
อ่าหาหนึ่งตัวลูกล่าง
ก็มาบ่ได้ออกปริวาสมามันก็ก่อนเลขออกเนาะ
ครับ
ครับผม
ก่อนเลขออกงวดวันที่
อืม
สอง
2เนาะ
อ่า
ครับว่าปีใหม่พอดี
ก็ ไว้มาบอกขับวัดอยู่พี่แล้ว
อืม <laughs>
อ่า
บอกเบิด
เออ
บอก
บอกเบิดสุคน
ครับอืม
อ่า
บอกว่าให้ซื้อเอาเลย
เออ
เลขในหั่นน่ะแต่ว่าหั่ง ให้จับกันใส่กันเอาแน่นะบอก
ครับผม
อ๋อครับ
อย่าไปเอาติดแต่ตัวเดียว
เออครับ
จับตัวนั้นตัวนี้ใส่กันแน่นะ
ครับ
บ่ได้บ่บอกว่าจับตัวนี้ใส่ตัวนี้เด้
เออ
ก็บ่ฮู้จักคือกันว่าสิจังไดก็มันก็มีเท่านั้น
ครับ
อืม
เออ
เลข3ตัวหนึ่ง
มีเลขสามตัวเราตัดหาออกสองตัวเนาะ
55นั่นมันก็อยู่ใน5นี่แล้ว
ครับ
อืม
โอ้ยกับผู้เอาผู้บ่
เออ
ครับผม
ส่วนมากบ่เอาบัดนี้
อ่า
<laughs>
ไปเอา55ปั๊ดทุกคน
โอ
อ่า
้
ตัวที่เขาบอกเลยเจ๊
แม่น
เออ
เพราะว่าเขาเน้นว่ามันออกล่าง 55เด้
ครับ ครับ
ครับผม
มันบ่ซื้อง่ายให้ก็ซื้อน่องงัวเนาะ
อืม เออ
ก็ต้องกลับพร้อมนะปูเนาะ
บ่ต้องกลับหรอก
อืมอืมโดยหุ่นดี
กับผู้ใดผู้บ่ล่ะ
ครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับอืม
แต่ผู้เพิ่นนั่น
แล้วแต่ดวง
อืม
เนี่ยโยมเพิ่นมาส่งล้างหูเพิ่นก็ได้ล่ะ
โอ้ครับผมอืม
อ่า
ก็บอกกันบ่คือกันล่ะบอกคำเดียวกันเบิด
โอ
ครับ
้
บอกในความฝัน
อ่า
เออ
มาสาม
กลางคืนมาเลยมาฝัน
ครับ
โอ้ เพิ่นเนี่ย
แต่ว่า อันนี้บัดนี้บ่เป็นตูเด้อ
ฮะ
เป็นปัญหา
ครับผม
แต่ว่าตีง่ายอยู่
อ่าปัญหานี่
ปู่น่ะตีง่ายๆนั่น
โอ
ครับ
้
ฝันอยู่ป่าบริวาร
โอ้ครับผม
โอ้ เห็นผู้หญิง
ผู้หญิงมามักอีก
อ้าว
อ้าว วันนำมาจากพุ่นบ่ปู
แต่ว่ามันของบ่แม่นผู้เก่า
โอ
ผู้เก่า
้
เออ
อันนี้ฝันว่า รถอันมื้อนั้นเราฝันนั่น ฝันว่าสิได้แต่งงานคือกันบัดน่ะ
ครับ
ครับผม
พอที่ว่าคล้ายๆกัน
อืม
อันฝันอยู่ป่าปริวาสที่มันออกหาหนึ่งนี่ ฝันว่าเขามาหมักเนาะ
ครับ
เขามาหมักรถ สิได้จะต้องแต่งงานกับผู้หญิงผู้นี้ว่าซั่น
โอ
ในฝัน้
ครับครับ
ในงวดนี้เด้
ครับ
ฝันว่าเป็นฆราวาส บ่ได้เป็นพระคือยังฝันอยู่ป่าบริวาส
อืม
ฝันว่า ได้สึกแล้วบัดนี้
อ่ะ
ฝันว่าเป็นฆราวาส ที่ไปแต่งงานกับผู้หญิงผู้นั้น
โอ
อืม้
เขาเพิ่นว่าให้แต่งงานกับผู้หญิงผู้นี้เด้อว่าซั่น
มานำ
อืม
แต่งจังได๋ บ่มีเงินแต่งดอก
อืม
โอ้
แต่งหลายบันไดละถาม
อืม
200,000 กว่า
อ่ะ
โอ้
ค่าแต่งน่ะ
โอ้โห
โอ้ครับผม
200,000 กว่าโอ้ยคือ บัดนี้เราว่า ผู้มีผู้หนึ่งเราว่า แต่ว่ามัน โอ้ เห็นผู้หญิงย่างมาพอดี
อืม
ครับผม
ผู้หญิงเราย่างผ่านหน้ามาในฝัน
อืม
ย่างผ่านหน้ามาผู้หญิงบัดตั้งท้อง
อืม
อืม
เป็นคนมีลูกในท้อง
ไม่
อืม
ผู้หญิงพ้นน่ะ
ต้องเกิน
เออ
ผู้หญิงมีลูกในท้อง
ครับ
อืม
เอ้า มีลูกในท้องแล้วที่เป็นตาเอาบ่ปู่อ่ะ
อ่ามันเป็นแต่งหม้อ
เออ
เป็นตาแต่งนี่คือมีลูกละหนนะ
เตี้ย ต้องแสน 200,000
อืม
ตั้ง 200,000 กว่าแหม
กว่า
<laughs>
<laughs> เออ
เออ
เป็นตาแต่งบ่ซั่น
ครับ
เออ
ห้วยเป็นตาแต่งบ่เป็นตาแต่งก็สิแต่งให้ว่าผู้หนึ่งผู้อีกผู้หนึ่งว่าให้
เสียงเขามา
อ๋อ
สิเอาไปเอาบ่เอาก็ได้แต่งคือเก่าว่า
โอ้
คือบ่อยากเอาแล้วคือบ่อยากเอาคนมีลูก คาท้องนั่น
เออ
ครับผม
เอาบ่เอาก็สิแต่งให้คือเก่า
อืม
ต้องแต่งว่าซั่น
อืม ครับอืม
ว่าน่ะ อันคนรอบข้าง
อืม
บัดนี้อีกผู้หนึ่งแทรกไว้เด้มันยังมีลูกติดอีกผู้หนึ่งเด้ว่าซั่นอ้าวมันคือแห่งจังเลยเนาะบัดนี้ซั่นดอก
อยู่ในห้องก็มีออกแล้วก็มี
แม่นออกว่าเป็นลูกน้อย ติดผู้หนึ่ง
โอ
ครับผม
้
ลูกน้อยติดผู้หนึ่งหาบ่เห็นเด้ตัวลูกน่ะ
ครับ
อ่า
ตัวเด็กน้อยบ่เห็นบ่อยู่ในฝัน
อืม อืม
มีแต่คำเว้า
ครับอืม
ครับผม
<coughs> คำเว้าคนที่อยู่รอบข้าง แต่ว่าตัวผู้หญิงมีท้องน่ะเห็น ย่างมา
อืม ครับ
อืม
พอดีว่าแต่งย่างมาย่างมาคนบ่สูงนะเป็นคนร่างน้อยๆ ผิวขำมีแต่คำเว้าเด้
อืมอืม
อ
อืม
ื
คำเว้ามันมีลูกน้อยติดอีกผู้หนึ่งเด้ยังว่าอยู่
ม อ่า
เออ
โอ้
ว่า
จักอันใดสิบังอันใดวะดิ
จากใดที่บังเนี่ยมันเป็นปัญหาอยู่นี่
อืม ครับอืม
แต่ปู่ก็เลยตีปู่เป็นฆราวาส
เออก็เลยมี540นำ 140 540
แม่นปู่เป็นฆราวาสที่ไปแต่งงานกับคนมีท้อง
อืม
โอ
ครับ
ก็เลยเอาห้านี่
้
น้ำฆราวาสห้า
ครับ
น้ำผู้ชายน่ะ
วันนั้นด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
เป็น 540
ออกแล้ววะเต้
ออกแล้วเลขออก 40บาท
ครับผม
อืม
40เท่านั้น
โอ
บ่ว่า3ตัว
้
ครับผม
ผีท้องกลม
ผีทองกลม
อืม
ถือว่าเป็นผีท้องกลมมีลูกติดผู้หนึ่ง
ลูกตีผู้หนึ่ง
อ่า เขาเจ้า